เทพไทนะคะ ตอนนี้เนี่ยคุณเทพไทก็ได้ออกมา ให้สัมภาษณ์นะคะ คุณเทพไทบอกว่าขอยกอภิสิทธิ์เจ็ดอย่างของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร แล้วก็มีการอบรมไปถึงทนายวิญญัติด้วยซ้ำ เพราะว่าทุกคนทราบแล้วนะว่าทนายวิญญัติเนี่ยเป็น ลูกน้องของทักษิณนะคะ เป็นทนายประจำตระกูลหรือเปล่าไม่ทราบได้นะคะ ก็คือทนายคนเสื้อแดงเนี่ยแหละ ก็เรียกว่าออกมาพิทักษ์ องครักษ์ทักษิณเลยนะคะ ออกมาขู่ฟ้อเลยว่าเขาจะฟ้องทุกกรณีฟ้องทุกคนเลย ไม่เว้นแม้กระทั่งสื่อนะหรือใครก็แล้วแต่ที่จะทำให้ ข้อมูลเนี่ยบิดเบือนหรือว่าทำให้คนนั้นเข้าใจทักษิณผิด โดยคุณเทพไทนะคะได้ออกมาให้ข่าว วันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะคะ นายเทพไทเสนพงศ์อดีตสสได้โพสต์ Facebook นะคะ บอกว่าอย่าใช้กฎหมายปิดปากประชาชน พี่หลายคนได้ถามผมว่าผมเนี่ยไม่กลัวที่จะโดนฟ้องคดีหมิ่นประมาทบ้างหรือ หลังจากที่ได้เห็นข่าวว่าทนายวิญญัติชาติมนตรีเนี่ย ซึ่งเป็นทนายความของทักษิณได้ออกมาโพสต์ Facebook ประกาศว่าจะฟ้องดำเนินคดีหมิ่นประมาท กับคนที่วิพากษ์วิจารณ์ทักษิณแบบล้ำเส้น ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยผมได้ตอบคำถามข้อสงสัยกับหลายคนเลยว่าผมได้วิพากษ์วิจารณ์คุณทักษิณอย่างตรงไปตรงมาตั้งแต่ทักษิณเป็นนักการเมืองใหม่ๆ เป็นหัวหน้าพรรคไทยรักไทยแล้วก็เป็น นายกรัฐมนตรี ผมเนี่ยต่อสู้กับระบอบทักษิณมาอย่างยาวนานในฐานะของนักการเมืองด้วยกัน คุณทักษิณเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรี ผมก็เป็นสสฝ่ายค้าน ต่างต่างคนต่างต่างต่างคนต่างทำหน้าที่ ตรวจสอบการทำงานรัฐบาลของคุณทักษิณอย่างเข้มแข็ง ณ วันนี้เนี่ยคุณทักษิณเปลี่ยนส, สถานภาพเป็นนักโทษชาย ที่เด็ดขาด แม้ว่าคุณจะเป็นนักโทษระดับอภิสิทธิ์หรือว่า วี วี ไอ พี ก็ตาม หรือที่เรียกกันว่านักโทษเทวดา ส่วนตัวแม้ว่าจะเป็นนักโทษธรรมดา แต่ก็มีสถานภาพเดียวกันกับนักโทษเทวดาอย่างเช่นคุณทักษิณ ก็คือเป็นนักโทษเด็ด นักโทษชายที่มีสถานะเด็ดขาดเหมือนกัน ดังนั้นผมจึงขอทำหน้าที่เป็นตัวแทนของเพื่อนนักโทษที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำทั่วประเทศจำนวนทั้งหมด สี่แสน คน ออกมาท้วงถามถึงความเท่าเทียมวิพากษ์วิจารณ์สถานะนักโทษของคุณทักษิณที่นักโทษคนอื่นๆก็มีความรู้สึกว่าคุณทักษิณนั้นเอารัดเอาเปรียบเพื่อนนักโทษคนเดียว นักโทษด้วยกันในทุกด้านเลย ไม่ได้ปฏิบัติตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์เหมือนกับนักโทษคนอื่นๆเช่น หนึ่ง การเข้าสู่เรือนจำนักโทษคนทั่วไปเนี่ยต้องนั่ง รถ กรงขังของเรือนจำจากศาลมาสู่เรือนจำไม่ใช่รถหรูที่คุณทักษิณได้ถูก นำตัวไปโรงพยาบาลตำรวจ หรือว่าในโรงพยาบาล ราชทัณฑ์หรือว่าเข้าสู่เรือนจำซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเข้าจริงๆหรือเปล่า สอง การเข้าสู่เรือนจำนั้นต้องคัดกรองหาเชื้อ ด้วยวิธีการแหย่จมูกซึ่งไม่แน่ใจว่าคุณทักษิณได้ทำหรือเปล่า สาม ต้องมีการกรอกประวัติลงทะเบียนนักโทษหรือว่าระบบข้อมูลผู้ต้องขังแบบรอทหนึ่งศูนย์หนึ่ง สี่ นักโทษทุกคนก่อนที่จะเข้าสู่เรือนจำต้องปั๊มลายมือทั้งสิบนิ้วเพื่อลงปักเอ่อเพื่อลงปักในประวัติ อาชญากรรมของ โลกโซเชียลทุกคนแบบจะต้องแบบมีการบันทึกเอาไว้ว่างั้นเถอะของเรือนจำ ห้า ต้องมีการตัดผมทรงนักโทษนั่นก็คือเกรียนสามด้านบนศีรษะเนี่ยจะยาวไม่เกินห้าเซนติเมตร หก ต้องมีการเปลี่ยนชุดนักโทษ สีน้ำตาลหรือว่าสีฟ้าซึ่งยังไม่มีใครเคยเห็นภาพคุณทักษิณสวมชุดนักโทษเลยซึ่งอันนี้มี่ก็ได้วิพากษ์วิจารณ์ไปนะว่า มันมันน่าจะเป็นอภิสิทธิ์ที่เขาไม่ต้องการให้ เทวดาอย่างทักษิณเนี่ยมีภาพอันบาดตาบาดใจหลงเหลืออยู่ในประวัติศาสตร์หรือว่า digital foot footprint นะคะโอ้ประมาณนี้หรือเปล่า ถูกไหมคะเพราะว่าคนอื่นเนี่ยเขาบันทึกเอาไว้หมดเลยแต่ว่าในขณะที่ทักษิณเนี่ยไม่เคยมีไม่เคยมีภาพหลุดนะที่โดน ตีตราเป็นชุดนักโทษรวมทั้งใครอ่ะอย่างเช่น เจ้าคุณพระศรีนีนาถนี่ก็ใช่ นะเขาเรียกว่าติดแต่ในนามหรือเปล่าเพราะว่าไม่เคยเห็นไม่มีอะไรบันทึกในประวัติศาสตร์ เจ็ดนะคะนักโทษเข้าใหม่ต้องมีการกักตัวเป็นระยะเวลาเจ็ดวันซึ่งคุณทักษิณก็ไม่ได้ถูกกักตัวแต่อย่างใด เจ็ดอภิสิทธิ์นะคะทั้งหมดนี้ เอ่อก็คุณเทพไทยก็เลยได้ตั้งข้อสังเกตนะคะแล้วบอกว่าข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นข้อเท็จ ที่คุณทักษิณนั้นไม่ได้ปฏิบัติเหมือนกับนักโทษคนทั่วไป ทั้งนี้ไม่รวมถึงสิทธิพิเศษในการอ้างเจ็บป่วยของคุณทักษิณที่แตกต่างไปจากนักโทษทั่วไปซึ่งกว่าจะออกไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลก็ต้องใช้เวลา ร้องขอร้องนะคะเป็นระยะเวลาสมควร ต้องผ่านขั้นตอนในการตรวจอาการเช็คประวัติแล้วก็ความเห็นของแพทย์รวมไปถึงการขออนุมัติของฝ่ายควบคุมและผู้บัญชาการเรือนจำเป็นผู้อนุมัติคนสุดท้ายอันนี้เห็นไหมคะว่าเพราะอะไรทำไมเอกชัยหงส์กังวานถึงไม่ได้รับการอนุมัติ ชัดมากนะคะสองมาตรฐานชัดมาก ดังนั้นเนี่ยการวิพากษ์วิจารณ์ของผมตั้งอยู่บนข้อเท็จจริงไม่ได้ไปละเมิดสิทธิใดๆของคุณทักษิณชินวัตรเลยแม้แต่น้อย อย่าลืมว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นนักโทษ วี วี ไอ พี เป็นบุคคลสาธารณะ ย่อมที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้โดยสุจริต ไม่อยากให้ทนายความประจำตัวของคุณทักษิณได้ใช้วิธีการแบบเดิมๆลูกเล่นแบบเก่าๆยกข้อกฎหมายฟ้องปิดปาก ผู้วิพากษ์วิจารณ์ควรจะใจกว้างและรับความคิดเห็นของทุกฝ่าย ตราบใดที่ ข้อเท็จจริงดังกล่าวเนี่ยยังไม่ปรากฏ ผู้เกี่ยวข้องก็ยังไม่สามารถที่จะอธิบายข้อสงสัยให้เคลียร์ได้การวิพากษ์วิจารณ์การสืบหาข้อเท็จจริงจะต้องดำเนินการต่อไปอย่างแน่นอนโอ้โหอันนี้ก็เป็น ความคิดเห็นนะของคุณเทพไทยซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยถามว่าคุณเทพไทยเขาตามรอยทักษิณไหมก็ตามรอยนะเพราะว่า เทพไทยเนี่ยคือก่อนหน้านี้เขาก็ถูกจองจำทีนี้พอเขา เข้าข่ายในการขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ย แล้วเขาเห็นว่าตัวทักษิณ น่าได้เขาก็เลยรีบชิงเลยนะรีบชิงที่จะ เข้าร่วมด้วยว่างั้นเถอะนะคะอืม ต่อมานะคะก็ เรามาดูความคิดเห็นอันนี้นิดนึง อันนี้เนี่ยมาต่อกันด้วยนะคะคุณ จตุพร คุณจตุพรมีการแจมด้วยนิดนึงนะคะบอกว่าไม่เข็ดหลาบก็ตามสบาย จตุพรนะคะได้ท้าพิสูจน์ นักโทษชายนะคะเด็ดขาดทักษิณถ้าป่วยจริงมีอะไรน่าอับอายมีอะไรเป็นความลับอย่างนั้นหรือ นะคะโดยทางคุณจตุพรบอกนะคะว่าทักษิณเนี่ย ต้องกล้าที่จะพิสูจน์ความจริง กับโรงพยาบาลตำรวจนะคะต้องเปิดเผยต้องโปร่งใสเพราะว่าเราให้เวลาคุณมาอย่างยาวนานถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวันมาแล้ว จตุพรได้กล่าวว่าถ้าไม่ยึดหลักความจริงย่อมจะเกิดปัญหาตามมาอย่างมากมาย นะคะแล้วก็บอกว่ายิ่งถ้ากล้องวงจรปิดเนี่ยมันเสียทั้งหมดมันผนวกกับการพยายามที่จะปิดบังความจริงทั้งหมด รับรองเลยนะคะว่าไม่เกินความคาดหมาย แล้วก็ลุกลามใหญ่โตแน่นอนโดยคุณจตุพรให้สัมภาษณ์ว่าทั้งหมดนะเป็นการสร้างอารมณ์ ความรู้สึกประชาชนเกิดความไม่สบายใจแม้จะมีการกล่าวอ้างว่ามีกฎหมายออกมาตั้งแต่ปี หกสิบ แล้วก็มาออกกฎกระทรวงในปี หกสิบสาม แล้วมาประกาศระเบียบราชทัณฑ์ในปี หกสิบหก ซึ่งอดีต รัฐมนตรียุติธรรมนายสมศักดิ์เทพสุทินได้ยืนยันว่าทักษิณนั้นเข้าข่ายหรือว่าเข้าคุณสมบัติทุกข้อเลยไม่ได้มีการเอื้อประโยชน์แต่อย่างใด โดยทักษิณบอกว่าเนี่ย เราจับตามองกันมานานละ รักษาตัวมาหนึ่งร้อยยี่สิบวันกรมราชทัณฑ์หรือว่าเรือนจำนี้ปฏิเสธการให้ข่าวมาโดยตลอด แล้วบอกว่าวันที่ทางกรมราชทัณฑ์ต้องรายงานมายังทวีสอดส่อง รัฐมนตรียุติธรรมเพื่อรับทราบดังนั้นเนี่ยเมื่อบ้านเมืองอยู่กันแบบนี้ก็คงจะต้องหาหมอ ที่มีความกล้าในการเซ็นรับรองอาการป่วยของทักษิณได้อย่างแน่นอนแต่ก็ต้องยอมรับว่าขาดความเชื่อถือ ถ้าเป็นความจริงก็ต้องกล้าพิสูจน์ในทุกขั้นตอนเพราะการตั้งท่าให้เกิดความสงสัยนั้นจะเป็นผลเสียกับทักษิณในทุกกรณีอีกอย่างหนึ่งถ้าโรงพยาบาลตำรวจ แล้วก็ราชทัณฑ์แล้วก็กระทรวงยุติธรรมปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาก็ต้องกวักมือนะคะในการเรียกคณะกรรมการ กรรมาธิการตำรวจ แล้วก็กมธ.ตำรวจนั้นเข้ามาตรวจสอบอย่างเร็วรีบ เพื่อให้มันสิ้นข้อสงสัยโดยไม่ต้องรอให้ถึงกำหนด ที่จะประกาศว่าจะมีการบุกที่โรงพยาบาลตำรวจ ในวันที่ สิบสอง มกราคมนี้ นะคะอีกทั้งการกล่าวอ้าง บอกว่าพรบสุขภาพของผู้ป่วยนั้นเนี่ย มันเป็นคนละกรณีกันกับคนที่ไม่ได้มีการสงสัย ในอาการป่วย เพราะว่าทักษิณนั้นแม้ว่าจะเป็นกรณีของการเจ็บป่วย แต่ก็ถือได้ว่าเป็นคนสาธารณะ เป็นคนที่มีอิทธิพลทางด้านการเมือง แล้วก็ต้องคำพิพากษา คุก นะถึง แปด ปี แล้วคุณเนี่ยก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษจนกระทั่งเหลือหนึ่งปี แล้วฎีกาของการพระราชทานอภัยโทษเฉพาะรายนั้นก็ยังมีการยอมรับกับทางพระเจ้าแผ่นดิน ในการกระทำความผิดจริงก็คือทักษิณนั้นยอมรับว่าตัวเองนั้นผิดจริง จึงได้รับการลดโทษให้เพราะว่าเกิดความสำนึก อย่างไรก็ตามเนี่ยในการปฏิบัติ ปกติของนักโทษราชทัณฑ์ อ่าเดี๋ยวสักครู่นะคะทำไมทำไม ทำไมเครื่องทำไมเครื่องมันค้างเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ รอแป๊บหนึ่งจ้ะ อืม โอเค แล้วก็บอกว่า อย่างไรก็ตามการปฏิบัติที่ปกติของนักโทษที่ราชทัณฑ์กำหนดไว้เมื่อรักษาการป่วยที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็ต้องกลับไปสู่วงจรของโรงพยาบาลราชทัณฑ์ เมื่อเป็นปกติก็ต้องเข้าเรือนจำพิเศษ หากเป็นไปตามเช่นนี้ประชาชนก็คงจะไม่ทักท้วง คงไม่สอใส่เกือก และสงสัยทักษิณเลย แต่ขณะนี้ประชาชนไม่ได้เห็นภาพปกติ ตามระเบียบที่กำหนดเอาไว้สิ่งสำคัญจริงอยู่นักโทษสามารถที่จะรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจได้ แต่ในอดีตนั้นไม่ได้รับการรักษาตามแบบที่ทักษิณกำลังกระทำอยู่ในขณะนี้ เพราะว่านักโทษทั่วไปกว่า สามแสน คนติดคุกอยู่ในเรือนจำ ส่วนทักษิณนั้นไม่เคยได้ติดคุกเลยแม้สักวันเดียว ดังนั้นนักโทษทั่วไปที่อยู่ในคุกก็เป็นคนเหมือนกันนะ ควรที่ได้รับการปฏิบัติเฉกเช่นเดียวกับเทวดาอย่างทักษิณ กระทำอยู่ อุ้ยตายแล้ว กระทำอยู่ใน ระดับเดียวกัน ไม่ได้มีการเหลื่อมล้ำไปมากกว่ากัน โดยการอ้างถึงความเครียด มีความดันสูง หัวใจเต้นผิดปกติ กินไม่ได้ นอนไม่หลับ ขับถ่ายไม่สบาย ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องปกติ ของคนที่ติดคุก ซึ่งตัวเองนั้นก็ทราบดี ตัวเองก็เคยติดคุกมาก่อน แต่การไปอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจ ตั้งแต่วันแรกที่คุณกลับไทย คุณยังไม่ได้ติดคุกเลยแม้แต่วันเดียว มันจะเครียดได้อย่างไร มันจะ เจ็บป่วยได้อย่างไร จึงทำให้เกิดความสงสัยกับการอ้างถึงอาการเจ็บป่วยที่ฉับพลัน จนต้องส่งตัวมาที่โรงพยาบาลตำรวจด่วนในคืนนั้น แล้วก็อยู่ต่อเนื่องมาอย่างยาวนานถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวัน แล้วก็ไม่มีข่าวอะไรออกมาเลย ไม่มีหลักฐานการแพทย์ ไม่มีเรื่องของการยืนยันในเรื่องของอาการเจ็บป่วย เสียงคลางแคลงใจของสังคมจึงได้เริ่มดังขึ้น และลุกลามใหญ่โตไม่พอใจเป็นวงกว้างมากขึ้น อีกทั้งยังขอย้ำเลยด้วยว่าโรงพยาบาลตำรวจนั้นการที่คุณกล่าวอ้างว่ากล้องเสียนั้นมันเป็นสิ่งที่เป็นปัญหา ก็คือในสถานที่ที่มีการคุมขังนักโทษ คนสำคัญ มันจะไม่มีกล้องได้อย่างไร แล้วมันจะเสียได้อย่างไร เพราะว่าต้องมีการดูแลรักษาความปลอดภัยอยู่เสมอๆ นอกจากนี้ตามระเบียบของเรือนจำแล้วเมื่อนำนักโทษมารักษาภายนอกเรือนจำจะต้องมีผู้คุม ขนาด ต่อนักโทษหนึ่งรายจะต้องมีผู้คุมอยู่ถึงสี่คนเลยทีเดียว ซึ่งหากไม่มีกล้อง แล้วจะควบคุมนักโทษตลอดเวลาได้อย่างไรกัน มันย้อนแย้ง อย่างไรก็ตามทักษิณจะกล้าหรือไม่ ที่จะใช้ระเบียบราชทัณฑ์ ไปควบคุมตัวอยู่ที่บ้านแทนที่จะควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำ อีกทั้งจะมีนักโทษกล้าใช้สิทธิตามระเบียบหรือไม่ แต่วันนี้กองเชียร์เพื่อไทยกำลังปั่นว่าประชาชนนั้นไม่เหลือราคา หมดสภาพ ไร้พลังในการคัดค้านโดยคิดไม่แตกต่างจากเมื่อครั้งที่ออกกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอย เพื่อเว้นความผิดในคดีทุจริตคอร์รัปชันเมื่อปลายปี ห้าหก ถ้าอยากจะตรวจสอบแล้วก็ไม่เข็ดหลาบก็ว่ากันไปตามสบายเลยครับ เมื่อราชทัณฑ์โรงพยาบาลตำรวจก็มีเดิมพันหน้าที่กันแล้ว สิ่งสำคัญการจะให้เรื่องนี้มันจบได้ก็ต้องมีการพิสูจน์การเจ็บป่วย เพราะคนไทยเนี่ยไม่ใจไม้ไส้ละกรรม ถ้าป่วยจริงจะอยู่โรงพยาบาลกี่วันก็ย่อมได้ การป่วยมันมีอะไรน่าอับอายอย่างนั้นหรือ มีอะไรเป็นความลับ ที่เป็นความลับเอาไว้นั้น สิ่งที่จะเป็นผลเสียกับใครที่สุด นั่นก็คือตัวคุณเองไงทักษิณแล้วก็รัฐบาลเศรษฐา พร้อมทั้งยังเสนอด้วยว่าเรื่องนี้จะจบลงง่ายๆก็ต้องให้มีการยินยอมพิสูจน์โดยอาจจะมีการตั้งผู้ที่มีความรู้ความสามารถของสังคมเข้าไปทำการตรวจสอบ ที่จะดูภาพกล้องวงจรปิดของเรือนจำ แต่โรงพยาบาลตำรวจนั้นกลับอ้างว่ากล้องเสีย มันบังเอิญเกินไปหรือเปล่า ที่หน่วยงานตั้งอยู่ในราชประสงค์ ใจกลางเมือง แต่กล้องวงจรนั้นปิด เสียซะนี่ ฟังขึ้นหรือไม่ แล้วอีกอย่างหนึ่งกล้องวงจรปิดที่โรงพยาบาลจะเสียซ้ำอีกด้วยหรือไม่ ดังนั้นอย่าคิดว่าประชาชนโง่ หรือว่ารับประทานหญ้า มันจะลุกลามใหญ่โตถึงขนาดที่เอาไม่อยู่ อย่างที่เคยบอกคนเรามันมักจะเหลิง คิดอะไรกันไปเรื่อยเปื่อยคิดว่าตัวเองนั้นจะสามารถทำได้มีอำนาจ สิ่งที่สำคัญที่สุดกองเชียร์ควรจะช่วยกันทำความจริงให้ปรากฏ ที่ผ่านมาเราสู้กับสองมาตรฐานชิงชังกันในเรื่องของความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นกันในชาติบ้านเมืองมาแล้ว ประชาชนมากมายออกมาต่อสู้บาดเจ็บล้มตายครอบครัวพังพินาศย่อยยับ เพราะว่าไม่ต้องการให้มันเกิดความเหลื่อมล้ำสองมาตรฐานเกิดขึ้น ส่วนวันนี้ยังมีความพยายามในการใช้กฎหมายมาปิดปากผมอีก โดยหลักสำคัญนั้นแนวทางที่จะต้องเหนือกว่าบุคคลทั่วไป ยิ่งถ้าตัวบุคคลมีการกระทำแบบเข้าข่ายสองมาตรฐานแล้ว เราจะยอมรับกันได้หรือ กับคนอื่นเรายังยอมรับไม่ได้ แล้วจะมาในกรณีที่เราเป็นคนที่เราเชื่อมั่น เราศรัทธา แล้วมีการกระทำสองมาตรฐานแบบนี้ดังนั้น ผมจึงอยากจะถามไปว่า ยังมีหลักการกันอยู่หรือเปล่า ควรจะมองปัญหาอย่างมีสติ มองแบบโกรธกัน ตนน่ะไม่มีปัญหาหรอกนะแล้วก็ไม่ได้มีความรู้สึกใดๆเป็นการส่วนตัว และชนวนเนี่ยมันไม่ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าวันหนึ่งคนไทยเห็นพฤติกรรมที่เหลิงมากเกินไปของเทวดาทักษิณ โดยที่คุณไม่ยอมติดคุกเลยแม้แต่วันเดียว หากประชาชนจะลุกฮือ รัฐบาลเศรษฐาก็เอาไม่อยู่ ตนจึงไม่อยากให้จบลงไปแบบการยึดอำนาจในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี ห้าเจ็ด อีกทั้งยังเชื่อเลยว่า ถ้าการรักษา ในชั้นที่ สิบสี่ เป็นเรื่องจริง ก็ให้พิสูจน์ประชาชนจะยอมรับแล้วมันจะเป็นผลดีกับทักษิณทุกประการ การที่จะมาหมกเม็ดไว้แบบนี้ไม่ได้เป็นผลประโยชน์ ดังนั้นหลังปีใหม่ เหตุการณ์ชั้น สิบสี่ จะกลายเป็นปัญหาที่ใหญ่มาก และคาดว่าตอนนี้ทักษิณเองกำลังลังเล ที่จะตัดสินใจ อาศัยผลประโยชน์จากระเบียบราชทัณฑ์ ย้ายไปคุมขังที่บ้านหรือไม่ หรือว่าจะเลือกที่จะอยู่โรงพยาบาลตำรวจต่อไปเพราะคาดการณ์ว่าคงจะมีปัญหาเบามากกว่าการไปอยู่ที่บ้านหรือไม่ ก็แสดงว่า จตุพรกำลังบอกนะคะว่าทักษิณกำลังสองจิตสองใจ กำลังหยั่งเสียง ประชาชนในประเทศอะว่า จะลุกฮือหรือเปล่า ก็คือเนี่ยเห็นไหมคะว่าดันทุลังมาเรื่อยๆหยั่งเสียงสังคมด้วยว่าจะมีคนตรวจสอบไหมถ้าไม่ตรวจสอบอาจจะย้ายเข้าไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้าด้วย ก็คือเหมือนคล้ายๆว่าพักฟื้นที่บ้านอะไรประมาณนี้ ซึ่ง จตุพรบอกนะคะว่าสังคมจะไม่ยอมเพราะฉะนั้นเนี่ยคือไม่ได้ ถ้าไม่ได้ทักษิณก็อาจจะอยู่ต่อที่โรงพยาบาลตำรวจต่อไป แล้วก็บอกว่าอย่างไรก็ตามข้าราชการที่มีการเอื้อให้กับทักษิณนั้นมีการเดิมพันเป็นอนาคต ถ้ากล้าที่จะกล้า เอ่อ เข้าคุกเข้าตารางกันก็คือเขาจะเอาถึงเข้าคุกแต่อีกวิธีหนึ่งที่จะสามารถช่วยทุกฝ่ายได้ก็คือการเดินไปรับโทษอย่างที่พึงควรจะทำในมาตรฐานเดียวกัน การบีบให้ประชาชนนั้นกด สิ่งที่สงสัยเอาไว้ใช้ช่องทางทางด้านกฎหมายปิดปากประชาชน ไม่ไม่แนะนำ ก็คือควรที่จะโปร่งใสให้พิสูจน์กันได้ ให้ถูกรื้อค้นหลักฐานตั้งแต่หลักฐานทางการแพทย์ กล้องวงจรปิดทุกที่ นะคะก็คือให้โปร่งใสกันออกมา เมื่อทักษิณได้เข้าข่ายตามระเบียบ ราชทัณฑ์แล้วจะกล้าใช้หรือไม่ ผมท้าทายเลยว่าถ้าจะเลือกเส้นทางนี้โดยวัดกัน โดยไม่คิดอ่านจะชุมนุมเลย แต่ผมจะดูอีกครั้งหนึ่งว่า คนไทยที่รักความยุติธรรมทั้งหลายนั้นจะมีความชิงชังต่อสองมาตรฐาน ชิงชังต่อคำว่าอภิสิทธิ์ชน การไม่เคารพถึงกระบวนการยุติธรรมทั้งที่ยอมรับความผิดแล้ว คนไทย จะใช้ความอดทนต่อกรณีทักษิณได้มากน้อยแค่ไหน เราจะเป็นประเทศที่มีอนาคตหรือไม่ โดยประเทศที่มีอนาคตนั้น กระบวนการยุติธรรมต้องศักดิ์สิทธิ์ ต้องโปร่งใส ถ้ากระบวนการยุติธรรมนั้นถูกย่ำยีแล้ว จะมีกระบวนการยุติธรรมได้อย่างไร ถ้าทักษิณไม่ยอมรับการกระทำความผิด ก็จะต้องคำพิพากษาแล้วมายื่นขอพระราชทาน เฉพาะราย แล้วถ้า ยังยอมรับความผิดกันไม่ได้ ดังนั้นการยอมรับความผิดถือว่าเป็นการปิดปากตัวเองทุกขั้นตอนแล้ว เมื่อคุณยอมรับความผิดเอง แล้วก็ขอพระราชทานอภัยโทษในความผิดของตัวเองจริง ในเมื่อคุณเป็นนักโทษแล้วตัดสินออกมาแล้วคุณก็ต้องติดคุก อย่างน้อยก็กี่วันก็ว่าไป ไม่ใช่ว่าคุณไม่ปฏิบัติตามโทษที่เขาพิพากษาออกมา แล้วคุณก็ยอมรับเองด้วยว่าคุณผิดจริงนะคะ โอ้โห ชัดเจนมากเลย อันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นการ ประกาศออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณเทพไทย ไม่ว่าจะเป็นคุณ จตุพรนะคะ ที่ได้สำทับออกมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ